เตรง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 เตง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 เตเตงเตงเตงเตงเตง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 เตโอ้มีความสุขเหลือเกิน น้อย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  มื้อนี้ก็มีความสุขแต่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โตะติงโตะอะโตะติงโตะอะโตะติงโตะติงโตะติงโตะอะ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 โตะติงโตะติงโตะติงโตะโอ้ยพี่น้องมวนมวนหลาย ความสุขแล้วมันอยู่ตรงไหน โอ้ยมื้อนี้ม่วนเด้อพี่น้องเด้อเต้นจังใดก็ม่วนพี่น้องขาเต้นไปท่าใดก็ม่วน อ๋อ โตะโตะติงโตะอะโตะติงโตะอะโตะติงโตะติงโตะติงโตะอะโตะติงโตะอะโตะติงโตะอะโตะติงโตะติงโตะติงโตะจึงจึง ตุ้ง ตุ้ง โตะโตะติงโตะอะโตะติงโตะติงโตะติงโตะโตะติงโตะอะโตะติงโตะอะโตะติงโตะติงโตะติงโตะตึงตึง โอ้ย วันนี้ พี่น้อง มีความสุขโอ้ย ตายแล้ว มื้อนี้นะคะ มา มีความสุขหลายค่ะ
ที่ที่มากเลย
กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้วเอิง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 เอย โตะ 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 ตะ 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 สะใจค่ะ พี่น้องค่ะก่อนอื่นเจเปิ้ลสายฮากับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีความสุขพี่น้อง ความสุขมันอยู่ตัวเราเองนะพี่น้องเด้อเจเปิ้ลสายฮากับมาเรานิทานให้พี่น้องฟังอีกคือเก่าเลยพี่น้องค่ะ อะไรคะทำไมหรอ มีสายเข้าเหรอคะแป๊บหนึ่งนะคะ